นี่ขนาดร่มแล้วนะครับแดดยังร้อนจี่อยู่เลยนะครับโอเคเราต้องใช้เวลาเดินทางไกลหน่อยนะครับวันนี้ ไปดูกันครับวันนี้จะหมานไม่หมานนะครับ ไปจ้า ลูกที่หนึ่งเตรียมตัวลงจอดจ้า จ้าลูกที่หนึ่งลงน้ำเรียบร้อยครับผม ดูกันครับจะมีตัวไหมเอ่ย น้ำลงนิดนึงนะครับวันนี้ ไม่มากครับแต่ลงทุกวัน
บางตัวไว้
บางตัวละ
ไม่มีคลุกคลักเลย เดี๋ยวดูก่อนไม่น่าจะย้ายแหละ
ตรงนี้ โอเค นี่นะครับผมลูกที่หนึ่งขึ้นแล้วจ้า
ตัว
ได้10 กว่าตัวไง บางตัวเราต้องย้ายที่มั้ง
ฮะ
ต้องย้ายที่แล้ว ตรงนี้บางตัวแล้วโอเคครับลูกที่หนึ่งขึ้นแล้วจ้า
มันก็น่าเข้าไอ้ที่มันไม่เข้าน้อยจังวะ
มี10 กว่าตัวนะครับต้มแรก โอเคทำการใส่อาหารและย้ายนะครับ เป็นที่ลงนะครับเดี๋ยวไปต่อกับลูกที่สองนะครับผม นะครับทำการใส่อาหารลูกที่หนึ่งก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สองนะครับ
ฮะ
ครับลูกที่สองก็จะห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับไหลเรือไปจ้า
หายแล้ว
จ้าห่างกันประมาณ50 เมตรนะครับ ก็จะไหลเรือมาจ้ะ ลูกที่สองนะครับผม ครับลูกที่สองนะครับจอดลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยครับผม ทำการปลดหลักก่อนเลยนะครับ
ค่อยชั่ว
นี่ครับผมมาแล้วลูกที่สองขึ้นแล้วจ้า
มาพอกัน
พอได้นะครับ ก็พอได้อยู่นะครับลูกที่สอง เอาเรื่องอยู่ โอเคทำการใส่อาหารเลยนะครับลงต่อเลย ไปต่อกันลูกที่สามนะครับผม การใส่อาหารลูกที่สองนะครับ โอเคครับทำการมัดปากแล้วลงต่อนะครับไปต่อกันลูกที่สามนะครับผม พอได้อยู่นะครับ ไปจ้าไปต่อกันลูกที่สามนะครับผม พอได้เลยนะครับพอได้เลยวันนี้ ไปจ้า ลูกที่สามนะครับลงน้ำแล้วจ้า
ไม่เคยที่แบบ เดี๋ยวย้ายดีกว่า ย้ายไปเลย
โอเคจ้าลูกที่สามขึ้นครับผม
เข้ามา ไอ้เด็กเข้ามาเลย
ไอ้ดุกจะไม่เสียงเนี่ยฟรีเลย โอเคครับมาดูกันได้มากได้น้อยนะครับลูกที่สาม
ไอ้ดุกเคยเข้ามาแดกครับตอนนี้ไอ้ดุกโดนเขาแดก
ลูกนี้ เต็มลำครับผมลูกที่สาม โอเคกระดกเรียบร้อยไปแล้วครับที่แงแกะ โอเคทำการใส่อาหารและลงต่อเลยนะครับผม เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สามครับ ทำการใส่อาหารลูกที่สามก่อนนะครับผม โอเคทำการมัดปากแล้วลงน้ำเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สี่นะครับนั่นเนื้อแล้วตอนนี้ ครับอีกลูกหนึ่งก็จะอยู่ห่างกันประมาณ50 เมตรนะครับ50 เมตร40 เมตรได้ครับ ไปดูกันครับจะได้มากได้น้อยนะครับลูกที่4นะครับ อยู่ห่างกับลูกที่3ไม่เท่าไหร่นะครับ ที่3ก็จะอยู่แนวนี้ลูกที่4ก็จะอยู่นู่น ไปเดี๋ยวเราล่องเรือไปกันครับ เจอแล้วนะครับลูกที่4เราก็ไหลเรือตามมานะครับ มาดูกันมีตัวแม่ลูกที่4มาแล้วจ้า
งาหัก
ตั้งแต่มีพี่ดุกเยอะมั้ง
นะ
มีพี่ดุกไหมดูดิ
ไม่ใช่งาหัก
จับเรือก่อนแต่เรือหลังลอย โอเคนะครับโอ้โห
ใส่ได้อยู่
วันนี้ประทับใจนะครับ ลูกที่4กำลังขึ้นนะครับใน
ผิดแล้วว่าทางนี้
เดี๋ยวจะได้วิทน้ำ พอได้นะครับลูกที่4นิดหน่อยนะครับ ก็ทำการใส่อาหารแล้วก็เดี๋ยวลงต่อเลยนะครับ นี่ครับทำการใส่อาหารลูกที่4แล้วก็ลงต่อนะครับ
เดี๋ยวไปดูลูกใหญ่ตรงนู้นลูก
โอเค
ปิดคลิป
ไปจ้าไปต่อกันลูกที่5นะครับผม โอ้วันนี้สวยงามเต็มท้องเรื่องครับ แน่นตับครับผม โอเคลูกที่5ลงจอดจ้า จ้าลูกที่5ลงน้ำเรียบร้อยจ้า มาดูกันครับจะหมานไม่หมานลูกสุดท้ายนะครับ
ไปดูกันเดี๋ยวแย่ดูกัน
แต่นี้หมานเลยครับโอ้โหแต่วันนี้หมานมากครับ
มีไหม โอเค
ก็จะช่วงนี้ก็จะลงคลิปเย็นหน่อยนะครับ ช่วง 4-5 โมงเย็นไปหน่อยนะครับเพราะว่า แดดร้อนจัดนะครับต้องรอให้แดดร่มเราถึงค่อยออกกันนะครับผม บางวันร้อนมากลงไม่ไหวนะครับ มาแล้วจ้ะลูกที่5ขึ้นแล้วนะครับ นั่นลำไหมมาดูกัน เทเลยจับไปอยู่ โอ้โห เอาเรื่องครับผม สวยงามครับลูกที่5ก็เต็มคาราเบลเลย โอเค จบภารกิจนะครับผม5ลูกนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
เอาเลยนะจ บคลิปไปเลย
Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ โอเคจ้าจบภารกิจนะครับวันนี้5ลูกโอ้โหเต็มคาราเบลครับ แน่นๆทั้งนั้นเลยวันนี้โอ้โหไม่มีที่ว่างครับผม เต็มคาราเบลทุกช่องเลยครับโอ้โหดูลักษณะปลาครับแน่นไม่แน่นดู เป็นอย่างนี้ทุกช่องนะครับ ดูครับผม ผมได้ดูนะครับแน่นไม่แน่นแต่ละช่องนะครับแน่นมากแน่นไม่ไหว โอเค กลับบ้านได้จ้า กลับบ้านกันครับผม